สวัสดีค่ะพี่ๆป้าๆน้าอาทุกคนค่ะขอบคุณมากๆที่ร่วมกันทำบุญครั้งนี้จ้า เจ้าอาวาสก็มาจัดวิธีข้างนอกนะคะ เป็นมุมหนึ่งของวัดภูศรีค่ะ และเป็นวัดที่เก่าแก่มากตรงนี้ก็ เป็นธรรมชาตินะคะที่ เกิดขึ้นเป็นหินนะคะตอนนี้เราก็จะมาบวชพระ9องค์จ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนด้วยตั้งใจจิตอธิษฐานนะคะอยากขออะไรขอได้เลยจ้า
สิกขาปะทังสมาธิยามิ อามาภันเตอิมานิทัสสสิกขาปทานิสมาธิยามิทุติยมปิอิมานิทัสสสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยมปิอิมานิทัสสสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อยู่หน้ากับยันผ้า
จำข้างใส่ ไปลิ้นไปก่อน
วันทามิพันเตสัพพังสัพพะทังธรรมะเมปันเตมยากตังปุญญาสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังมยังสัพพะ สาธุสาธุอนุโมทามิ
สังเกตเอา
นี่ก็ได้
นี่ก็ได้
ได้